กาแฟป่าครับกาแฟป่าครับ เป็นไงบ้างครับ โอ้ อ้าวครับนี่ ไงครับ ตัวกำลังกินเลยเนี่ย
One, two, three, come on!
ครับ มาแล้วครับ ไปไปไป โอ้ ไปครับผมวันนี้เดี๋ยวเราไปลุยนะครับทุ่งนานะครับ โดย รถอะไรวะเนี่ย รถแรงรถแรง นะฮะทุ่งนาเลยครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปไปไป โอ้โหโคตรดิฟเลยอ่ะ เนี่ย กาแฟป่าครับกาแฟป่าครับ
แก้ว
ฮะโอ้โหเป็นไงบ้างครับโอ้โห
เฮ้ยมีใบไม้ตกด้วยเหรอ
ไม่เป็นไร กาแฟป่าครับบรรยากาศเป็นไงครับท่านผู้ชม แล้วมาตกปลาหมอกันนะครับ เป็นหมายลับครับหมายลับ ดูซิว่าวันนี้จะได้ เยอะหรือเปล่า ขึ้นดีมากนะ มันไม่กินวะ เอาขึ้นมาโชว์ตัวดิเนี่ยโอ้โห มันขึ้นขนาดนี้ เอาแล้ว ตอดแล้วตอดแล้ว เงียบ โอ้มันขึ้นนะครับแต่มันยังไม่กินนะ เป็นอะไรของมันวะ
อยู่ นะ มาน้องย้อน เมื่อกี้เจ้าของเหรอวะ
เฮ้ย
กินแล้ว
เฮ้ย
โอ้แรงแล้ว
แรงอะไรอ่ะ
เอามาถางไม่เตียนเนี่ย
อุ้ยเฮ้ยอะไรวะ
จมเลยเหรอนี่คุณกล้วยแรงเหรอ
ว่าไม่ใช่ปลาหมอแล้วเนี่ย
หมอ
มากินกันไหม
ตกไปกินเลยใช่ไหม
ไม่ปึ๊บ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 
ตก ตึ๊กตึ๊กปึ๊กเลยเหรอ
หมอตัวใหญ่เลย ขึ้นพี่น้องมาตามกินไม่ระแวงดิ
อะไรของมึง ไม่ติดด้วย
หย่อนไปกินน้ำมัน
แต่ถ้าได้มาก็มี ส่งแล้ว
มีส่งแล้วเมื่อกี้เนี่ยตัวหนึ่ง เห็นไงว่ากินพอแล้ว ตัวเดียวยังลงเลยปลานิลนะไม่เห็นเหรอ ดูมั้งเปล่าเนี่ย ปลาหลุดใหญ่ทุกตัว ปลาหลุดใหญ่ทุกตัว ปลาช่อนหรือเปล่าวะเพราะว่ามันเหยื่อมันไม่ลงถึงผิวน้ำนะ เพราะนี่กระตุกมาใช่ไหมแม่งงับเลย
ใหญ่ มะละกอป้อมนี่หว่า
เนี่ย
ลงสัก100-200 ต้นก็กิน
โอ้โหเอาไว้กิน
ส่งขายด้วย
ลง เอาไว้กินสักต้นสองต้นก็พอแล้วมั้ง <laughs> ลงเป็นร้อยเลยเอาไว้กิน
ผมก่อนเข้าไปเต็มเลยไม่มีที่ปลูก ฮอลแลนด์
เงียบแท้เงียบแท้ ว้า ใหญ่ด้วยเวย
นี่เดินมาเที่ยวกันสิ
โอ้โห ครับใหญ่นี่ใหญ่ครับ โอเค
สามไม้
ตัวใหญ่ ใหญ่มากใหญ่มาก
ใหญ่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 ก่อนนะ
ตกได้อยู่
นะโอ้โห
อ๋อมันกินไม่ใหญ่เมื่อกี้เราจะกินปอกข้างใน นี่ก็กินได้ไม่ท่อใหญ่มากเลยเนี่ย
โคตรสูงเลย บานหน่อยแล้วนะ
ยัง ไม่บานเท่าไหร่อ่ะ
มันต้องมีไอ้ตะไคร้กัดนะ
โอ้ยไม่กินยากนะเอาอ่ะกินไหมล่ะ กินไหม
เอาอ่ะ
เอาอ่ะฮะ
<laughs>
เอาอ่ะ
เวลา ไป
ไม่เหยียบเยอะ
เผาปลาจิบเบียร์แล้ว
ตัดหญ้า
ตัดเพื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
ตัดเพื่ออะไรอ่ะ
หญ้าอ่ะ
จะได้เก็บหญ้าอย่างนี้เหรอ
ตัดปลายหญ้า
แล้วหญ้ามันตายเหรอ
ตาย ปลาก็ออกไม่ทันแล้ว
ตกเล่นๆได้อยู่ได้อยู่พอได้ปิ้งนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปล้างปิ้งนะครับ ปลาหมอครับไซส์สวยๆเลยเนี่ยครับอันนี้หมักเกลือแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ปิ้งนะครับ ปิ้งอ้าวครับนี่ ไงครับ ตัวกำลังกินเลยเนี่ย สวยๆเลยครับเดี๋ยวเราไปกินกับส้มตำนะฮะ เดี๋ยวเราสั่งแม่ครัวแล้ว ตำส้มตำ อันนี้เราไปตกได้มานะครับไม่ได้ซื้อนะ ไซส์กำลังกินเลย โอเค โอ้ยหอมเลยอ่ะ กำลังหอมเลยครับ เนี่ยกำลังเลยอ่ะ น้ำลายสอเลย สดๆครับสดๆ เสร็จแล้วครับอันนี้ส้มตำนะครับแหม ปูปลาร้าตำไทยครับ อันนี้ขาดไม่ได้แล้วครับ ปลาย่างครับผมปลาหมอย่างสดๆครับไปตกมาเองเลยนะฮะ อันนี้ข้าวเหนียวครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าครับผม อันนี้ครับเจ้าบ้านครับเจ้าบ้าน โอเคครับ
แบบโอ้โห
เอาแกะดึงเนื้อหน่อยโอ้โห ฉีกเลยฉีกเลย นี่ปลาสดมันอย่างงี้ครับมันจะร่อนนะไม่ติด เลยอ่ะหนังหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งมา
โอ้โห
ร้อนแล้ว
ขาวจั๊วะเนื้อขาวจั๊วะโอ้โห
อืมอันนี้ไม่ได้วะอันนี้
ร้อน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  มาครับเพื่อนๆ กินปลาครับ ปลาเผาปลาเผา ปูปลาร้า ปลาหมอครับ
<laughs> พอลูก พอลูกน้องทำอะไรเขามองว่าลุงน้องทำอะไรกล้องหนูนะ
เอาเลย ไม่เอา แน่
ไม่มี มันไม่มี นี่ไงมันก็จะนี่
นี่ก็ หลานเล็งอยู่ ลุงบ้ารู้คุยกับกล้อง
เออมันร้อนแล้วมันติดนะถ้ามันนี่กำลังร่อน
แล้ว
ขาวจั๊วเลยอ่ะ มันสด
เนี่ยเพื่อนๆ
หวาน
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ นี่ไม่จิ้มอะไรเลยครับ โคตรหวานเลย
ข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวบ้านนะ ตำไทยก็อร่อย
สุดจริงๆครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ นี่อยู่กรุงเทพนะครับอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ กรุงเทพก็มีทุ่งนาครับ
แม่ไปแล้วจะหมดแล้วเหลือผู้ชายแล้ว
เตาเยอะแยะ
แซ่บประเด็นแซ่บประเด็น แซ่บประเด็น นี่ขนาดผมกินไม่จัดนะ
มันต้องไอ้นั่นมาไงพวกไอ้พวก
ตกตะกร้อตะข่ายแล้ว
มันแก่พวกไอ้นั่นมา
ช่วยให้เกียรติจามนีอ่ะจะอ่อย
อะไรนะ
ให้เกียรติ
ให้เกียรติอะไร
จินดามณี
ไอ้ร้านตรงนู้นไม่มีเหรอ
ไม่มีขายสั่งยูทูบ
ของปลาหมอใช่ไหมปลาหมอกิน
เฮ้ยมันดังอยู่ ร้านขายเบ็ดตรงนั้นนะ
ร้านติ๊กอยู่ร้านนั้น
ไม่เลิก ไปอ่อยมันนั่งส่ง
เนี่ยเขาหลำหมดแล้ว ลำคุกไอ้เนี่ยน้ำปลาร้านะ
ตัวใหญ่อะ ดีนะ
ได้ไม่มีไข่ว่ะ ถ้ามีไข่นี่จะ
ก็เป็นอย่างนี้
อะไรอ่ะ
แหทอดนะ
อร่อยมาก <laughs>
กินเลยพี่น้องข้าวเหนียวเยอะหนู500 บาท
กินรอบบางเลยนะ หมดแล้ว
<laughs> อิ่มพอดี อิ่มพอดีรออ่ะ
บรรยากาศดีครับลมเย็นๆ
เฮ้ย
นี่ถ้าถ่ายกลางคืนนะ
วู้
ได้บรรยากาศมาก
ได้ไข่อีกแล้ว
หนูติดไฟรอบบ้านเลยเนี่ยไฟ
ไปไข่
เดี๋ยว
แวบอ่ะ
แบบเนี้ย
โซลาร์เซลล์ทั้งนั้นเลย ไม่ได้ใช้ไฟหรอกใช้โซลาร์เซลล์หมดอ่ะ
แม่ แม่ แม่แม่เขากัดตอนมืดเหรอ
อืม อืม
เขากัดตอนมืด
ดีนะ เหมาะกับจัดปาร์ตี้เลย เหมาะกับจัดปาร์ตี้อ่ะ เยอะแล้วไปแล้วครับ